โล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 สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้
ฮัลโหล
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ชมทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมฟาร์มนะครับ แล้วก็ทีมงานอันสายป่วงทั้งหลายนะครับ
เย็นกระดุยครับ
จีเอ็มการช่างอะ
เจียนการช่างไม่ต้องถามนะครับว่าย่อมาจากอะไรนะครับคนตั้งเองยังไม่รู้เลยครับ
<laughs>
นี่วันนี้เรามากับ สาม เอ็ม อะครับ ก็ สาม เอ็ม เป็นแก๊งของฟาร์มยี่สิบมาครับ
นี่วันนี้เราล็อกกี้
นี่
คู่ใจครับ
วันนี้แต่ละคันสุดจริง
นี่
เนี่ยมีเพลงด้วยนะเนี่ย
ดูดิทุกคน เราจะไปขุดดินนะครับ บอกเลย
เออ อันนี้ยังไม่อยู่ในเอเรียนะเดี๋ยวเรา
ใครขับแมคโครเนี่ย บอกเลยโคตรเหนื่อยอ่ะ
โอ้ใจเย็นหนุนไปแล้วเสยต่างมาแล้ว
แล้วไปแล้ว อีกอีกคันนึงใครขับอ่ะ ปาล์มกลับมาขับเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาขับ
อ๋อโอเค
คันหลังสุดนะ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่โคแต่กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันนี้ค้าง
นู้นไปทำไมนู้นอ่ะ
ไปแล้วโน่นน้อยเกมสายลั่นครับผม
อ้าวติดแล้ว
รู้สึกว่ามีคนหลุดโค้งนะครับเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปไปก่อนเลยไปก่อนเลยไม่ไหว เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย ถ้าถ้าตามตูดนี้คือแบบโคตรแหลกเลยนะ อ่านะครับ อันนี้จอดเติมของนะครับผม
แบบนี้บ้านมันเยอะไง ธรรมดาแบบนี้บ้านเยอะ
นะครับ โอ้เขาเลี้ยว อ๋อ ไม่ใช่วงเวียนเหรอ จริงๆเขาให้วงเวียนก่อนนะรอบ
ไม่รู้
แต่ว่าเราลัดไปเลยสุดจัด
ก็สามเอ็มอ่ะครับสดแล้วสดแล้วเสยแล้วเสยรถแล้วแมคโครทำอะไรอ่ะ
ไหนไหนกูตรงไหนกูตรงไหน
แป๊บนึงจำจำทางไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เข้าหน้างานอยู่ฝั่งนู้นไงซอยนั้นไง
เอาแล้ว มีมีมีคนหลงทางครับอ่าแมคโครหลงทาง
ตามไปไหนอ่ะซอยอยู่ด้านหน้าซอยเข้าหน้างานด้านหน้า
ไม่
เอาพนักงานหลอนแล้วเอา
เอาแล้วเอาแล้ว เกิดการหลงทางขึ้นมาแล้วครับ
ไม่ ไม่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 
เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ตรงนี้
เสียงดังไปไหมทุกคน ผมว่าน่าจะพอดีนะ หมายถึงเสียงผมอ่ะ ถ้าเสียงดังไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยต่อคิวนะครับผม
นี่มากับแก๊งรถเข่าครับ รถเข่าแอนเดอร์แก๊งครับทุกคนครับ
รถเถาแอนเดเก้ง ถึงจะเก่าแต่รถเราก็หล่อกว่าเพื่อนนี่เป็นไง
พี่พี่เกมจอดตรงนั้นก่อนพี่เกม
เดี๋ยวพี่หาที่จอดก่อน ใครจะขึ้นดินก่อนวะเนี่ย
รถคุณไม่ที่เหรอครับรถคุณไม่มีเพลงเหมือนผมครับ
โอ้รถผมไม่มีอะไรเลยครับ ขนาดแต่ยังไม่มีเลยครับ
<laughs> เดี๋ยวรถคันนี้ยังมีแต่
เฮ้ยตรงนี้มีมีขุดข้างบ้านด้วยว่ะ
โอ้โหแบบนี้ไม่ไหวแหลกมากเลย
เอาเดี๋ยวเราจอดรถรอตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า โอเค
เออ
ไปครับเราลงไปดูรถก่อน
เข่าแอนเดอร์แก๊ง
เฮ้ย ออกทางไหนวะ
แมคโครลงครับทุกคน
นี่น้อยเกมครับ ติดเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าไม่ได้เปิดเพลงนี้คือแบบ
นอนไม่หลับ
อยู่ไม่ได้นะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดูรถแมคโครลงจากเทรลเลอร์กันนะครับ
โอ้เทเลอร์ล้อมหน้ากับดินแล้วแหละตาม
ลงแบบโคตรเซียนนะครับ
จริงๆไม่จำเป็นก็ได้นะเดินตรงลงมาเลยก็ได้
<laughs> เอาเขาเน้นสมจริงไงเขาเน้นสมจริง อ่าไปนี้อ้าโดดโดดโดดเออ ไม่ควรฟิสิกส์
เอ่อสวยแล้วครับของผมขิดครับ
เอาแล้ว
คอมขิดครับ
ใจเย็น ไปแล้วไปแล้วโน่นโน่นโน่นเอาเอาเอาชนชน
ติดอะ
เฮ้ยซื้อแมปยังนี่
แมปซื้อยังอ่ะพี่
เฮ้ย ยังเลย
งั้นเอารถผมเข้าก่อนนะพี่
เนี่ยอ่าซื้อแล้วแมปซื้อทั้งแมปเลยไปไป เกมมาก่อนเลย
รถไปนะ
นี่ครับรถคันใหม่ของน้อยเกมนะครับผม
เอาเอาเทเลอร์ขยับเอาให้หน่อย
อ่า เขาเรียกตัวอะไรนะเกม
สามเอ็มพี่
สาม เอ็ม ใช่ไหม นี
สาม่เอ็ม
เป็นครับ สาม เอ็ม สาม เอ็ม ใครชอบดูสิบล้อนะครับก็กดติดตามไว้นะครับผม ใครชอบรถสิบล้อแต่งเครื่องเสียงนะครับหรือว่าแต่งสวยๆนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ ช่องคราวหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็ช่องน้อยเกมนะครับฝากด้วยนะครับผม
แล้วแล้วก็ตักตักใจเอสเครับ
อามยกยกยกบุ้งหน่อยตักได้ไหมนี่ในนี้
เนี่ยผมกำลังขับสิบล้อไป
ฮะ
ขับแมคโครก่อนเลยแป๊บนึง
เออเกมปิดเพลงก่อนก็ได้รู้สึกว่าหูแตกยังไงไม่รู้
มันขุดได้เหรอตรงนี้
โอ้ยตรงนี้มีบ่อด้วย
ตอนนี้ลอกหน้าดินหรือเปล่านี่ขุดไม่ได้นะพี่ว่า
ล็อกได้ล็อกได้
ได้เหรอ
ในนี้ขุดได้พี่ขุดได้ขุดได้ขุดได้ดินยุบละ
อ๋อ อ๋อ
เมื่อกี้ผมไม่เห็นดินเลย
โอเคโอเคเอาเอาเลยเลยเลยใจเย็นใจเย็น
เอาปาล์มก่อน เออหาจุดก่อน
อ่า
หาโม่งเขาต้องหาโม่งก่อนดิ เข้าใจไหมหาโม่งอ่ะ
นุน เอานุนออกแล้วเหรอ
อยู่พี่อยู่
อ๋อ
แต่ไม่ไหวจริง
นุนครับรถเสียหนุนนะครับผมเดก้านะครับอ่าฮะ เอ้ยเดี๋ยวพี่เอารถมาจอดตรงนี้ดีกว่าเว้ยพี่จอดไกล
แน
ไปไปเท
่
เพื่อนเกิน
พร้อมไหม
มันช่างหอมฉุย
เราจอดรถไกลเกินอ่ะทุกคน
ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าเอามาจอดนี่ก่อนฮะ
รถไหล
ไปเทพร้อมกันไหม
เทไหนอ่ะ
ไปเทพร้อมกันไหมไปพร้อมๆกัน
แล้วแต่
เออเอาแถบออกเอาแถบออกยังไงนะกด เอฟ สิบเอ็ด แล้ว debug ใช่ป่ะ
มา
เอฟ สิบเอ็ด แล้วติ๊กตรงไหนนะ
เอาไม่ได้ยินเสียงหนุนเลยอ่ะ
ๆขีดอยู่พี่ขีดอยู่
อ้าวความคิดเหรอ มา
เออ
เรามาจอดตรงนี้รอนะครับ
ก็ debug
<laughs> รอเติมดิน อ่า เทตรงไหนเนี่ยเรายังไม่ได้เจอที่เทเลย นุนนุนเสียนุนมาแล้วครับผม ชักกระตุกมาเลย <laughs> อ๋ออ๋อ
รถสามเอ็มเราไหลเนี่ย
อ๋อเทเลอร์ไปจอด
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเจ้านี่แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ต้นไม้เยอะด้วยพี่แบบ
ปาล์มเทตรงไหนดีอ่ะ
มาทุกคนมาเก้าสามเก้าสามละใกล้เต็มละใกล้เต็มละ
โอ้แมคโครแมคโครผีเข้าแมคโครผีเข้าดึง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  โอ้ยนอนแมคโครคันดีๆก็ไม่เอามาเนาะเสียปั๊บ <laughs> สงสัยเขาติดใจนะครับ
ติดใจอะไรไม่รู้ครับทุกคนอยากบิน
เออใช่แล้ว
ก็หนึ่งเดี๋ยวมา
โอเคเต็มละ
นี่อันนี้ โอ้โห เครื่องเสียงแบบโคตรลั่นทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปถอยล็อกกี้เราเข้ามานะครับ
แล้วเราจอดรอครับ
เทตรงไหนก็ได้มันมัน มันเทได้ทั้งแมปอ่ะ
เดี๋ยวผมจอดรอก่อน
เอาไปพร้อมกันเหรอไม่วิ่งแบบ
ได้พี่
ไม่วิ่งแบบเที่ยวต่อเที่ยวเลยเหรอ แบบว่าเราวิ่งใกล้ๆอ่ะวิ่งหลายๆเที่ยว
เดี๋ยวดูก่อนเราเทเทตรงไหนอะพี่
ตรงไหนก็ได้แบบว่า เกมรับงานลูกค้าตรงไหนอ่ะเกมก็เทเลยนั่นแหละ
เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะโอ้โห map ก็ดูอะไรไม่ได้เลย map map ล่องหน
อ่าเดี๋ยวเราเติมดินก่อนโอ้สีฟ้ากับสีฟ้าอยู่รวมกัน
ไปทุกคนไป
อ้าวไมโครไมโคร ไมโครผีเข้าอะไรไมโคร
เข้าไม่ได้ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ไม่มีอะไรนะทุกคน
อู้ไมโครเด้งไมโครเด้งเอา ไมโครไมโครใจเย็นใจเย็น เอาแล้วเอาแล้วไมโครอาการเริ่มมาแล้วครับ บอกแล้วให้เซตเจ้าที่ก่อน
<laughs>
อ๋อ
โอ้โห
สักพัก
รถ
สักพักตีลังกา โอ้ยเกมวันนั้นอ่ะวันจำได้ไหมที่เราเล่นครั้งแรกอ่ะไอโกเบคันเนี้ย
รถไฟมา
ที่ไมโครตีลังกาลงเหวอ่ะ
ลอย ลอย
ยอดวิวสามแสนกว่าเกม
เขาชอบพี่เขาชอบแมคโครพีซิ
โอ้จัด ไปอีกเหรอได้ครับได้ได้ได้
นี่เราเทร้านนี้เราเราเทร้านนี้แล้วกันทุกคน
เอ เอ้ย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 ถือว่ารถเด้งครับ
ดินมันน้อยมากเลยแบบนี้ ไม่น่าโหลดตอนนี้
ไอ้กองเนี่ยไอ้กองเนี่ยมัน มันเราตักได้หมดแล้วเลยใช่ไหม
ตักได้หมดตักได้หมด
อ๋อ อ้าวหนูหลุดเหรอ
เข้าใหม่พี่
อ๋อ
แหลกจัด
นู่นน้องเกมเขากำลังเทดินนะครับ
ถอยครับทุกคนถอยครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปส่งให้ลูกค้าของเรานะครับผมอ่า ของเราเป็นรถร่วมนะ เรามาวิ่งดิน เสียนุนเอ้ยเสียปาล์มเขาตักดินขายอย่างเดียวครับเขากินหัวละสองร้อยนะครับผมจากสิบล้อ
หัวละสองร้อย
อ่า ใช่แล้วคันละสองร้อย
ลงนะ
กระโดดกระโดด
เราไปเอาอีกดำครับทุกคน
ยังไปกระโดดนึกว่ากบ โอ้สุดจัด
ได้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 ขยับไป
เออขยับมาเถอะพี่ว่า
เออทุกคนเดี๋ยวเราไปเอาดินต่อครับทุกคน
ดินจะหมดแล้วเนี่ยนะตักตักตรงกอง <coughs>
อ่าโอเคครับเดี๋ยวตัดไปตอนที่เขาเข้าเซิร์ฟเสร็จเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับ
พี่นี่ไม่ต้องบอกกล่าวพี่ตัดเลย
เก็บไปเลย
<coughs> เป็นไรวะเนี่ย
ปิ้ง
เอาละครับเรามาต่อกันเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปขึ้นดินก่อนนะครับ
มองไม่เห็นอะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นดินให้ปอปามนะครับทุกคน มันเงียบไปครับทุกคนครับเราก็ต้อง เราต้องเปิดเพลงครับทุกคน
โอ้รถเราจอดเอียงว่ะ
เฮ้ย
จมอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวรอพี่ไม้ไปเดี๋ยวเราเอาเกียร์ไป
โอ้ย ของเราลอยครับลอยข้างหนึ่ง
อู้หูทำไมเด็กก้ารอบมันจัดจังวะพี่
ดูครับเสียหนุนมาแล้วครับผมเป็นไงหนุนพอได้ไหม
โอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่ออกเข้ามารู้เรื่องเลย เฮ้ย
โอ้ยทำไมยกล้อวะ
เออ
อ๋อเกมเกม
สับสับสับยกพี่สับยก
พี่พี่
สับยก
สับยกเนาะหนูเนาะ
รอบรอบรอบมาจัดดูพี่ออกตัว
โอ้ยยี่ไม่โคตรแรง เฮ้ยทำไมแรงจังอ่ะ
ออกตัวแบบ ไม่รู้พี่เนี่ยประมาณเหยียบประมาณพอเราขึ้นประมาณยี่สิบกิโลเมตรทีนี้แม่งฟาดขึ้นหกสิบห้าสิบเลย
เออใจเย็น ไหนๆลอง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 ใหม่ดิลองใหม่ดิ ว้าวโอ้ย เยอะโคตรแรง
เงี้ยว
โอ้โหโคตรแรงเลย โอ้โหสิบล้อสงสัย
ลักกี้ทำไปครับ
remap มานะครับ แรงจัดเลย
ลักกี้ ลักกี้ลักกี้จะไหวไหมครับ
เอ้ยได้ได้ได้เราพูดใจแล้ว
โอ้ยอย่าอย่าดูถูกล็อกกี้นะครับ กี้นี้ไปไปดันเขามาแล้วนะครับ อ่า
ไม่หรอก
เออ
ขึ้นไปหรอก
<laughs> ขึ้นไปรอ
เดี๋ยวจะเอาหัวลักกี้ทำทำเป็นหัวฮีโน่ตัวตัวรุ่นเก่าเดี๋ยวทำเดี๋ยววาดหลอดไฟใหม่ก่อน
ขึ้นไปรอสักคัน
เอาของมาติดเพิ่ม
โอเคอีกอีกตักหนึ่งเต็มเต็ม
เดี๋ยวเราเราขึ้นดินนะครับ จะต่อใครดีเนี่ยต่อคิวตรงไหนครับ
เนี่ยๆต่อจากพี่เลย
เออต่อจากพี่ไม้เลย
อ่ะแล้วสามเอ็มอ่ะ
สามเอ็มเดี๋ยวเรา
เฮ้ยเต็มแล้วไปครับ
มาอีกทีนึงว่าเราไปเทแล้วดาวหนึ่งละ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวรถผมก่อนแล้วก็ที่เหลือแล้วก็รถผม
ติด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 เอา โอ้รถอะไรไม่แรงอ่ะโอ้
ดูดูดูนะดูนะ
ไม่แรงไม่แรงไม่แรงใช่ไม่ได้
โอ้ย โอ้ ยลอยลอยลอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนยกมีคนยก ยกเองก็ได้วะ
ไหวไหม
เออเฮ้ย
อ่ะ
ติดติด
เคลียร์กองปาล์มเคลียร์ดินที่มันเป็นกองหน่อยปาล์มรถมันติดนะ
อ่าใจเย็นใจเย็นอ่าเดี๋ยวขอไปก่อน
ไม่ว่าจะสิบล้อไม่โคก็ติดเลย
อู้เลี้ยวเลี้ยวไม่พ้นว่ะ หน้างานโคตรแคบเลยทุกคน
รถไม่แรงโอ้รถไม่แรง
โอ้ แข่งกันเปล่า
ยาวจอ
แข่งกันเปล่าแข่งกันเปล่า
รถมันก็ทื่อๆกันนั่นแหละ
พี่ไม่พี่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากขับอีกคันได้
ครับเดก้าเดก้าสั่งมาแล้ว
ได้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 
ฝากขับอีกคันได้ไหม
ได้เลยได้เลยได้เลยเนี่ยตัวนี้ก็มีที่ขุดดินอ่ะ
มา ขึ้นดินกันเรา
แต่พี่ขับมาให้
มาแล้วมาแล้วจ้า
นั่นนะไม่โคติด
มาเริ่มครับผม นี่
โดน เดก้าอีกคันหนึ่ง
แต่ว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อนี่ โอเคโอเค เนี่ยตัวนี้ก็มีที่ขุดดินโคตรแจ๋ว
วันนี้ขบวนรถ วันนี้รวมรถเถ่าครับรวมรวมรถเถ่า รถ
อ๋อพี่ไม้พี่
ฮะ
สามเอผมไหลนะทุกคน
เปิดโอ บี เอส เปิด โอ บี เอส แล้วแหลกพี่
อ๋อ
ใช่มันกินสเปคไงธรรมดาของเราก็กิน
ใช่ยิ่งยิ่งเองใช้การ์ดจอในการอัดด้วยอ่ะหนัก
หนักคุ้มข้อมาก
ใช่พี่
แต่ว่าถ้าเล่นคนเดียวอ่ะถ้าเล่นถ้าเล่นคนเดียวอ่ะมันมันจะเล่นได้อยู่นะถ้าเล่นคนเดียวอ่ะ
แต่ต้องปรับไปแล้ว
อัดได้อัดได้อันนี้ได้อยู่
รอดูเดก้าครับรอ ดูเดก้า
นะพี่อันนี้น่าอันนี้น่าน่าจะบวกกับแมปด้วย
รอจบ ใช่แมปตั้งหนึ่งกิกอ่ะ
ว่าพี่คลิปลงอีกแล้ว
มาครับไปเอาไปวิ่งเที่ยวต่อครับ เก็บเที่ยวต่อเก็บเที่ยวต่อ เมื่อกี้เราก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
พอเหรอนุน
ยังยังยัง
ก็พอเลย
ออกตัว test ออกตัว test
แมนแมนแมน
พอไม่โกยกแล้ว
เออ
เอ๊
จอดนี้ดีกว่า
อะไร ชอบเล่นเครื่องเปล่า
อ๋อชอบชอบเล่นหมอครับ
มาเรามาขับรถคันนี้ให้เสียปาล์มก่อน
ไม่มาแล้วทุกคน
ปาล์มให้พี่ขับสองคันเลยเหรอเนี่ย
น้องน้องใหม่ผมมากันนั้นอ่ะ
ฮีโน่ค่อยๆไหลทุกคน
เอ เดก้าตัวใหม่ครับผม เพิ่งออกจากอู่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ รู้สึกว่า ไอการชนเนี่ยเขาจะใส่
สเกิร์ต
ใช่ไอสเกิร์ตเนี่ยเขาน่าจะแปลงตัวอื่นมานะเนี่ย
เอาตัวล็อกกี้มาพี่ไงล็อกกี้
เออใช่เนี่ย เกือบเนียนเกือบเนียนถ้าไม่สังเกตนี่ก็ไม่เห็นนะ แต่โดยรวมแล้วก็สวยอยู่ ทำทำตามรถจริงใช่ไหมนี่อันเนี้ย
ใช่ใช่
นี่ครับ
ผมสั่งผมสั่งรถจริงหมดเลยทุกคัน
ใช่ รถทุกคันที่เราเล่นเนี่ยทำมาจากรถจริงทั้งหมดเลยนะครับทุกคน
ไมโครก็ขูด ยาวๆไปนะ
เดี๋ยวปาล์มนี่ตักเดียว
เราคือรถละเตรียมเตรียมถอยละ
มีรถต้นแบบทั้งหมด
เลย
เอ้ยเลยเลยเลย
เลยนะครับ
ปัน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 หมาปัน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 นั่นนั่นนั่นนั่
มาแล้วเฮ้ยพุ่งกำแพงกำแพงกำแพง
น
ไปไหนนะ
แรงจัดเลยเดก้าคันนี้ โอ้สุดยอดดูรอบ
มาถอย
รอบโคตรจัดอ่ะ โอ้โห สุดจัดเลย
ถอยคนดีนะทุกคน
ไปเดี๋ยวเราขับรถให้เสียปาล์มก่อนครับเที่ยวนึง
สามเอ็มมาโหดอีกเที่ยวครับทุกคนครับ
หัวสามเอ็มสวยอยู่นั่นน่ะ น่าจะเอามาทำลงบัสนะ
โคตรโหดอะบอกเลยรถคันนี้
พี่พี่มันสามารถแกะไฟล์จากรถบัสเอ่อ
ทำได้ทำได้
แกะได้เหรอ
แต่สีแต่สีมันจะทำได้ไหมแค่นั้นแหละสีมันจะบั๊ก เราต้องมาเริ่มเกาะสีใหม่บางทีเส้นเชื่อมกันเองนะบอกเลย
ไม่ไม่เพราะว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยหลังไมค์ก็ได้
มันเขาเรียกว่าอะไรสีมันสีมัน เส้นมันจะรวมกันอ่ะมันอยู่ดีๆมันก็เชื่อมกันเหมือนกับเวลาในเส้นเอ็มเราเชื่อมอะไรเยอะๆเส้นมันก็จะโยงไปโยงมาใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เอาเอาเอาไม่
อ๋อ
เวลาเวลาเราลงสีปุ๊บสีมันก็จะติดกันแบบมั่วซั่วเลยอ่ะ พี่เคยเป็นอยู่นะ
อ๋อโอเคพี่อันนั้นน่าจะแจ้งได้สบาย
หนูทำนะหนูทำได้พี่หนูเป็นช่าง จี ที เอ แซน
ใช่ เพราะว่าเจ้าของเจ้าของ
หนุนทำรถสวยดีอ่ะโอ้หกล้อคันนั้นอ่ะโคตรสวย
เจ้าของรถเขาบอกว่าให้แปลง ลง จี ที เอ แซง
คันไหนอ่ะ
เป็นรถบัสรถบัส เห็นแจ็คแหลมอ่ะแจ็คแหลมอ่ะคนที่ชื่อแจ็คแหลมอ่ะ
โอ้โหแมคโครโดดแมคโครโดด
ไม่รู้อ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้ดูหลังไมค์
เขาให้ทำรถคันไหนอ่ะหนู
มัน รถบัสรถบัส
โอ้ รถบัสก็เข้าทางหนุนเลยดิ
โอ้ยชิวเลยอะ
มามาดิสิ มามาดิโล
เพลงนี้ยังดีนะดีดีกว่าเพลงบางออนอีก บางออนนี่คือแบบโอ้โหเว็บพนัน
เฮ้ยเฮ้ยไฟลุกเฮ้ยเกือบไปเลี้ยว
เอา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 แมคโครไปเลย
ไมโครไมโครใจเย็นครับไมโคร
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละ
ห้าสิบเก้าเหลือเก้าสิบห้าห้าสิบเก้า
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
เดี๋ยวพี่ของคันพี่ไหมเดี๋ยวผมไปขุดอีกที่หนึ่งดีกว่า
ฮะ
ไปขุดอีกบ้านตรงข้าม
นี่นี่นี่มันมันมีมันมีอยู่นี่อยู่นะมีมีดินเยอะเลย
หลังบ้าน หลังบ้าน
เฮ้ยปาล์มพี่อยากได้เสียง
นี่นี่ตัวเนี้ย จะย้ายจะย้ายรถมาปะล่ะ
เสียงเพลงเนี่ย
ฮะ
จะย้ายจะย้ายรถจะย้ายรถมาปะล่ะเนี่ยตัวเนี้ยมันมีที่ดินมันมีดินเยอะเลยนะเอาไว้ขุดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป
เนี่ยเนี่ยตรงที่พี่ไปเทดินเมื่อกี้อ่ะพี่เห็นอยู่
เออ
ไม่ไกลเท่าไหร่
ไม่ไม่ตรงเนี้ยหลังหลังบ้านนี่นิดเดียวเอง เดี๋ยวเดิน
เดี๋ยววะ
แล้วเราไหลอะทุกคน
ก็รถสิบล้อไง
ไม่ไม่รถไหล <laughs> ปลาเต็มแล้วเต็มแล้ว
อ๋อ
เอาทุกคนโอ้ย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 
มามามา
แหม
นี่นี่นี่สามเอ็มตัวแรงนะครับ
แต่พี่นะพี่เดี๋ยวผมบอกก่อน
ได้เลยครับได้เลย
ต่อไปคิวใครเอ่ยรถปาล์มเหรอ
ถ้าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตักตรงอื่นแล้วตักตรงอื่น
ใช่
อ้าวรถตัวเองอ่ะ
อ้าวโอ้ย
อ้า จุบกันแล้ว
เอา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 เบียดเบียดเบียด
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้
เอาไปเทกันแล้วเหรอ
นี่เราเทตรงนี้โดนเฮ้ยทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่หว่า
ตรงไหนว่าปาล์ม
เลยได้ครับ
ไหนปาล์ม
ปาล์มไม่อยากได้เสียงเพลงเองว่ะ
อืม เขาบอกว่าเขาเอาสองดัมมาทุกคนแล้วก็สองดัมอะไรนะ
โคตรเพราะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่ถูกแล้ว
ไหนปาล์มจะพูดตรงไหนเนี่ย
บ้านตรงข้าม
เนี่ยนะ มันมีดินที่สุดเหรอ
เฮ้ย นี่ทุกคนดัมเสร็จแล้วโอเค เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ
เออ
See you again ครับมอบ โอเคพี่ผมได้ อี พี นึงละ อี พี ทำอะไรดี
อี อี พี หนึ่งล้างรถดีกว่ามั้งนี่
ผมเอ๊ะล้อมันสกปรกมันมันสกปรกแค่ล้ออะพี่ตอนรถมันไม่สกปรกตามนะ
อ๋อนี่เอาทางเข้า อ๋อรถไฟมาพอดีเลยเกือบไปแล้วไอ้ย่ารถไฟ
เรียบร้อยไอ้ยาแล้ว
มาไม่ทัน เรียบร้อยนะฮะ ไม่เป็นไรเรามีพลังเดือฮัก
อ๋ออ๋อราวกั้นลงว่ะพี่
อ๋อ
เอ้าพี่ทำไมพี่ลอยแบบนั้นนะรถไฟมาเหรอ
ไม่รู้
เอาย้ายหน้างานแล้วเหรอพี่ รถไฟมาแล้วพี่
เฮ้ยรถไฟพี่ลอยวะ
รถไฟมาแล้วแต่ทำไมเราสิงอะ
เฮ้ย
<laughs> รถที่ไฟ รถที่ไฟคว่ำแล้วทุกคนนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้าเกาะสายไฟ เกมสิบล้อเกาะสายไฟ
เออ เออ
ก็เหี้ยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูมันลอยดูมันลอยพี่
เห็นแม่งลอยเป็นบอลลูนเลย
เฮ้ยผมจับโยนลงมาละเออ
เออ
เออได้แล้ว
เออได้ได้แล้วโอ้ยว่ะ
อี พี สองเราทำอะไรดีพี่
เอ้ยแบบทุกคนเกือบพลิกไม่ได้ เออ
มีแบบนี้มีเขาไหมอะ
ไม่ไม่มีเขาแต่มีเรานะ
มันเขินนะเนี่ย
จัดโอเค
จะ
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับใครที่
ไปหาปาล์ม
พี่ไหมพี่
ชอบดูรถสิบล้อแต่งนะครับติดเครื่องเสียงหรือว่ารถสิบล้อสวยๆก็ติดตามได้นะครับผม เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ
พี่ไหมพี่นับหนึ่งสองสามมาไหนอยพี่ก่อนจากก่อนจาก